กาญจนบุรี พลเอกชินวัฒน์ต้องใช้ภาษาถิ่นพบชาวบ้าน รับว่าช่วงแรกชาวบ้านไม่รู้จัก โค้งสุดท้ายเหลืออีกเพียงหนึ่งวันจะถึงวันที่ประชาชนไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งซ่อม สสเขตสี่กาญจนบุรี ผู้สมัครทั้งสองราย เร่งลุยขอคะแนนอย่างหนักเพื่อชัยชนะได้เป็นสส แม้จะอยู่ได้แค่สี่เดือนก็ตาม ชาวบ้านบอกเข้าไปแล้วขอให้ชีวิตชาวบ้านได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็พอแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ลงพื้นที่เขตเลือกตั้งซ่อมเขตที่สี่ แทนนายศักดาวิเชียรศิลป์ ได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในนามพรรคภูมิใจไทย ทางกกต.จึงต้องจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่เขตสี่แทน และในเขตนี้มีผู้เข้าสมัครจำนวนสองราย เป็นเด็กรุ่นใหม่หนึ่งราย และเป็นอดีตทหารปลดเกษียณหนึ่งราย ประกอบด้วยเบอร์หนึ่งนางสาววิสุดา วิเชียรศิลป์ ส่วนเบอร์สองเป็นอดีตนายทหารเกษียณราชการยศนายพล คือพลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์แม้นเดช ลงในนามพรรคเพื่อไทย ทั้งสองรายมีเวลาหาเสียงน้อยมาก แต่ก็เดินเข้าไปหาประชาชนจนครบทุกพื้นที่ ทั้งสี่อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอลาวขวัญ ห้วยกระเจา หนองปลือ และอำเภอบ่อพลอย ยกเว้นตำบลหนองกุม สำหรับบรรยากาศโค้งสุดท้าย ทั้งสองต้องใช้ยานพาหนะขึ้นกล่าวปราศรัย ขอคะแนนเนื่องจากพื้นที่มีความกว้างและมีความห่างไกล อีกทั้งมีเวลาไปพบประชาชนอีกเพียงแค่สองวันสุดท้ายเท่านั้น โดยผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้ขึ้นรถ ออกขอเชิญชวนให้ประชาชนไปเลือกตั้งแต่เช้า ส่วนหมายเลขสองได้ออกไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือ โดยบอกว่าขอเป็นส่วนตัว และในช่วงบ่ายๆของวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม ก็จะลงพื้นที่พบประชาชนในช่วงโค้งสุดท้าย และการพบปะประชาชนในช่วงโค้งสุดท้าย นางสาววิสุดาวิเชียรศิลป์ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งกล่าวว่า ตั้งแต่การลงพื้นที่จนถึงโค้งสุดท้ายได้รับกำลังใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนปัญหาที่ประชาชนต้องการให้ช่วยเหลือ คือเรื่องของปากท้อง เรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตร มีเสียงคุณวิสุดากล่าวทิ้งท้าย ส่วนพลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์แม้นเดชกล่าวว่า ด้วยสำเนียงบ้านเกิดว่าตนเองเป็นคนพนมทวน และเป็นเขยคนห้วยกระเจา ตนเองช่วงแรกลงพื้นที่ชาวบ้านไม่รู้จัก เพราะตนเองเรียนจบประถมในอำเภอพนมทวน แล้วเข้าไปเรียนต่อโรงเรียนประจำจังหวัด คือโรงเรียนวิสุทธรังสี ต่อจากนั้นได้ไปเรียนเตรียมทหารจนจบ แล้วไปประจำการหน่วยรบพิเศษเป็นเวลากว่า สิบสี่สิบ ปี จนเกษียณอายุราชการ และเห็นว่าทางบ้านมีปัญหาที่ดินทำกิน ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในด้านสุขภาพ นอนติดเตียงเป็นจำนวนมาก ตนจึงคิดว่าหากเข้ามารับใช้ก็จะเร่งช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้ หากว่าพรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาล สุดท้ายฝากเชิญประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ เสียงดอกเตอร์พลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชกล่าวทิ้งท้าย
สุดท้ายการเดินออกพบประชาชน มีเสียงตอบรับยังไงบ้างครับ
เอ่อ เท่าที่ผมเดินเคาะประตูบ้าน ไปเกือบ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งอะนะครับเพราะเวลาเราจำกัดเนี่ยแล้วก็เปิดเวทีปราศัยครบทั้งทุกตำบลในสี่อำเภอเนี่ย ผมสัมผัสได้ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย รู้จักรู้จักผู้สมัครมากขึ้น รู้จัก เเดิมที ที่เราเริ่มเปิดตัวเนี่ยนะครับ ชาวบ้านก็ยังไม่รู้จักผมว่า พลเอกชินวัตรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเป็นคนที่ไหน ถ้าเลือกแล้วมันจะหายไปชิบทำอะไรไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ลงหาชาวบ้าน เราได้ อธิบายชาวบ้านเราได้แนะนำตัวให้ชาวบ้านนะครับ เขารู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้านทวน เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดบ้านทวน เรียนวัดใต้เรียนจบวิสุทธิ์ แล้วก็ไปเป็นทหาร เป็นทหารนี่ผมก็เป็นทหารพลร่ม อย่างเงี้ยครับทหารพลร่มนี่เขาส่งไปทั่วประเทศหมดละครับที่ไหนจะมีรบกันมีปัญหาเรื่องชายแดนเขตแดนเนี่ยไปก่อนเลย นะครับ
เสียงประชาชนได้ฝากอะไรมา ให้แก้ไขกับเขาบ้างครับ
เอ่อ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญ
ครับ
สำหรับการทำหน้าที่สสในการสะท้อน ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ในสี่อำเภอเนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยที่ผมรวบรวมได้เนี่ย จาก ที่เราเคาะประตูคุยกับชาวบ้านแล้วก็ที่เห็นกับตาเนี่ย มันมีสี่ประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือ
ครับ
ที่เร่งด่วนก็คือเรื่องปัญหากรรมสิทธิ์ที่ทำกิน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทั้งห้วยกระเจ้านี่รุนแรงที่สุดเราขวัญก็มีบ่อพลอยก็มี นะครับแล้วก็น่องปรือก็มีมันจะเป็นที่ที่ไป เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติปีสองสี่แปดหนึ่งคือที่ทหาร นะครับอันนี้มันต้องทำความเข้าใจกับกองทัพ นะครับว่า เอ่อเราก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนด้วย ว่า กองทัพบกเขาก็ต้องมีที่ไว้สำหรับฝึกหัดทหาร ให้มีความเข้มแข็ง
ครับ
นะครับกองทัพให้มีความเข้มแข็งด้วยการฝึกกระสุนจริงฝึกทางยุทธวิธีอันนี้ชาวบ้านก็ต้องเข้าใจ ในขณะเดียวกันกองทัพบกก็ต้องเข้าใจปัญหาของชาวบ้านในเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ทำกิน อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ชาวบ้านเดือดร้อนมาก อันนี้ผมเป็นเป็นทหาร มาโดยตลอด เกือบสี่สิบปีเนี่ย ผมเชื่อว่าผมจะเป็นตัวกลางที่จะสื่อสารความเข้าใจ อันเนี้ย ให้กับกองทัพและให้กับประชาชนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันผ่อนคลายความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ตรงไหนที่กองทัพบกไม่ได้ใช้แล้ว ก็น่าจะคืนให้กับประชาชนเข้าเสียให้เขามีกรรมสิทธิ์ในการปลูกบ้านในการทำกินให้ได้ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยมันคือความแห้งแล้ง ความแห้งแล้งที่เป็นเรื่องใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มีความพยายามของหลายๆรัฐบาลเนี่ย นะครับแก้ปัญหาความแห้งแล้งโดยการขุดเจาะน้ำบาดาล ซึ่งอันนี้ผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนและระยะยาว มันแก้ปัญหาเป็นจุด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 ในน้ำบางบางน้ำบาดาลบางอันก็ใช้ไม่ได้แล้ว บางหมู่บ้านก็ยังไม่มี นะครับแล้วเวลาหน้าแล้งมันแล้งจริงๆ ไอ้ตรงเนี้ย ทาง พรรคเพื่อไทยเองก็ได้ทำโครงการขนาดใหญ่ นะครับก็ได้มีการออกแบบสำรวจโครงการเรียบร้อยแล้วในการเอาน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยมาหล่อเลี้ยงพื้นที่เนี้ย ซึ่งมันได้ได้ทำสำรวจออกแบบมีงบประมาณแล้วก็ทำประชามติไปแล้ว มันก็ใช้งบประมาณประมาณหมื่นล้านโดยประมาณนะครับอันเนี้ย ผมในนามของของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยก็จะผลักดันเรื่องนี้ต่อไป ถ้าเพื่อไทยได้มีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาล จะพยายาม ผลักดันเรื่องนี้ ให้เข้าสู่โครงการให้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการไว้ก่อนเพื่อจะได้แก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนต่อไป ปัญหาที่สามที่เราพบก็คือปัญหาเรื่องของ ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ นะครับอันนี้อันนี้ต้องแก้ในความคิดของผมก็ที่คุยกับชาวบ้านนะนะ มันก็จะแก้ปัญหาเป็นสองระดับ ความเร่งด่วนแรกเนี่ย ที่ที่คุยกันแล้วก็ผมคิดว่ามันมันต้องทำก็คือเรื่องของการรวมกลุ่ม เกษตรกรแต่ละกลุ่มละกลุ่มละกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มชาวไร่มัน กลุ่มเลี้ยงงัว กลุ่มชาวนา หรือผู้ผลอื่นๆให้เป็นกลุ่มให้แน่นแฟ้นเป็นตำบลตำบลตำบลไป รวมกลุ่มเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มีอำนาจในการต่อรอง กับพ่อค้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าปุ๋ยในการลดต้นทุนการผลิต ของเกษตรกรเหล่านี้ลงใช่ไหมครับอย่างปุ๋ยเนี่ยแทนที่จะซื้อเป็นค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 นซื้อปลีกไปเนี่ยถ้ารวมกลุ่มกันได้แล้วก็ซื้อทีเดียวมาเยอะๆหลายตัน ราคามันก็จะลดลงอย่างเงี้ยแล้วก็กองทุนหมู่บ้านมันก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วกองทุนหมู่บ้านอันเนี้ยมันสามารถเอามา support การรวมกลุ่มนี้ได้ นะครับเพื่อลดต้นทุนเข้าไม่ต้องไปกู้มาเป็นหนี้เป็นสินเสียทั้งดอกเสียทั้งไอ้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 ต้นทุนของปุ๋ยอะไรเนี่ยนะครับอันนี้ที่เราคิดเมื่อผลผลิตมันออกมาแล้วเนี่ย ขุดมันมาลงที่ลานมันมันก็จะสามารถใช้พลังตัวนี้ต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้ ถ้าเขาให้บาทหกสิบมันอยู่ไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย ก็ขอสองบาทได้ไหมเขาก็อยู่ได้ ชาวเกษตรก็อยู่ได้ อันนี้แหละครับที่ชาวบ้านยังยังไม่ได้รับการ รวมกลุ่มแบบนี้อันนี้อันนี้เป็นปัญหาเร่งด่วน ส่วนการแก้ปัญหาในระดับรัฐบาลที่จะมีการประกันราคาอะไรต่างๆเนี่ย มันใช้เวลารัฐบาลต้องมีเสถียรภาพจริงๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องมันต้องมันต้องตั้งใจจริงๆโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศในการหาตลาดต่างประเทศเพื่อระบายผลผลิตเหล่านี้ทั้งข้าวทั้งมันเนี่ยไปสู่ตลาดโลก ถ้าเราสามารถระบายได้เนี่ยราคาภายในประเทศจะขึ้นเอง อันนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะยาวซึ่งชาวบ้านรอไม่ได้หรอกรอรัฐบาลที่มันมีเสถียรภาพเนี่ยไม่ได้เราไม่รู้ว่าเลือกตั้งใหญ่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกถ้าชาวบ้านเลือกเป็นเบี้ยหัวแตกเนี่ยรัฐบาลมันก็ไปเป็นรัฐบาลผสมแบบนี้ มันแก้ปัญหายากดำเนินนโยบายของแต่ละพรรคได้ยาก เพราะมันมีการช่วงชิงทางการเมืองกันอยู่ นะครับ ปัญหาที่สาม ก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพ อันนี้เรื่องใหญ่นะครับ ปัญหาสุขภาพเนี่ยนโยบายของเพื่อไทยที่ชาวบ้านเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็ใช้อยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยในในเขตสี่ทุกอำเภอก็คือนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค อันนั้นน่ะ ชาวบ้านได้ความเสมอภาคของการเข้าถึงการสาธารณสุขในการรักษา แต่ผมเดินไปแล้วเนี่ย แต่ละบ้านเนี่ยมันมีคนติดเตียงหมดเลย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวาน เส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันนี่ไปเป็นทั้งหมดเลยนะ แล้วมันก็เป็นภาระของสังคม อันนี้ผมเลย เข้าคือคือเราก็คิดว่าจะทำงานเชิงรุกในด้านการสาธารณสุขยังไง ก็คือใช้เวชศาสตร์การป้องกันไม่ให้คนป่วย คือป้องกันไม่ให้คนป่วยนั่นก็คือให้ความรู้กับชาวบ้านในเรื่องของ เอ่อเอ่อโภชนาการ ต้องกินอะไรที่ไม่เป็นเบาหวานกินอะไรที่ไม่เป็นเส้นเลือดตัน ต้องนอนยังไงให้ได้สุขภาพที่ดี ต้องพักผ่อนยังไง การอนามัยแม่และเด็กการเลี้ยงดูเด็ก การเลี้ยงดูเด็กแต่ละวัยละวัยทำยังไงอันนี้มันจะต้องทำงานเชิงรุกกระทรวงสาธารณสุขจะต้องออกมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันไม่ให้คนป่วย ใช่ไหมครับถ้าป้องกันได้เนี่ยมันใช้งบประมาณน้อยกว่า รักษาเพราะตอนนี้สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย มันก็ใช้งบประมาณเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ ที่ยังคาอยู่เนี่ยถ้าเราป้องกันตรงนี้ชาวบ้านก็มีความสุข ไม่ต้องมาป่วยติดเตียงนะครับไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้มาตรการสาธารณสุขเชิงรุกแบบนี้เชิงป้องกันเรื่องเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ย สำคัญซึ่งมันมีเยอะที่ผมยกตัวอย่างแค่เรื่องของการกินอย่างมีสุขภาพอ่ะกินถูกหลักอนามัยอ่ะเขาเรียกหลักการโภชนาการที่ดี อย่างเงี้ยครับการออกกำลังกายการนอนหลับที่ดีการป้องกันโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญที่ผมผมมองไว้นะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือ หมดแล้วนี่ ก็ วันที่สิบเก้าตุลาคม ที่จะถึงคือวันอาทิตย์นี้นะครับ มันเป็นอำนาจของประชาชน นะครับผมยืนยันว่า ผมศรัทธา ในระบบการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อย่างมั่นคงเหนียวแน่น ผมศรัทธาในพลังอำนาจของประชาชน ที่จะเลือกผู้แทนที่ดีที่สุด เข้าใจปัญหาท่านมากที่สุด ร่วมทำงานกับท่านในการต่อสู้กับปัญหา ผมพลเอกชินวัฒน์ แม้นเดชคนบ้านทวนคนพนมทวน เคยห้วยกระเจ้า ตลอดเกือบสี่สิบปีที่ผ่านมา ผมเป็นทหารต่อสู้กับอริยศัตรูมาโดยตลอด นะครับจนไปเกษียณที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมภักดีต่อแผ่นดินครับ ผมซื่อ
เสียงตอบรับจากการที่ลงพื้นที่มานะคะ ก็คิดว่าดีค่ะ ดิมเชื่อว่าประชาชนก็จะตัดสินเลือกคนที่เหมาะสม แล้วก็ เลือกผู้แทนที่เขาอยากจะเห็นอยากจะมีจริง ๆ ค่ะ
อืมอ่าเมื่อเข้าไปแล้วประชาชนให้มีการต้องการให้แก้ไขอะไรเป็นอันดับแรกครับ
ก็ พ่อแม่พี่น้องก็ฝากหลายเรื่องค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกษตรกร เพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาพืชผลขึ้นเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็จะสามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนมีรายได้นะคะ ไม่ใช่แค่ขายได้แต่ขาดทุน แต่ต้องเป็นขายได้ที่สามารถต่อยอดแล้วก็มีเงินที่จะมา มัน
เมื่อได้รับเลือกตั้งเข้าไปแล้ว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกษตรกรค่ะ กับเรื่องความเป็นอยู่เรื่องถนนหนทางน้ำค่ะ ก็เรื่องเกษตรนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าราคาพืชผลทางการเกษตรขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องเราไม่ใช่แค่ขายได้แต่ว่าขาดทุน แต่จะต้องเป็นขายได้ที่มีกำไรขายได้ที่มีรายได้ที่จะสามารถต่อยอดในฤดูกาลต่อไปได้ค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ก็
สองวัน
อยากจะฝากค่ะว่าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่ท่านมีอยู่คนละหนึ่งเสียง เลือกผู้แทนที่ท่านคิดว่าเหมาะสม เลือกผู้แทนที่ท่านอยากพูดคุยด้วย เลือกผู้แทนที่ท่านอยากฝากปัญหาไว้ เลือกผู้แทนที่ท่านอยากฝากโอกาส แล้วก็ฝากความหวังไว้กับผู้แทนเหล่านั้น ก็อยากจะฝากเพิ่มเติมไว้ค่ะว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของพรรคของพวก การเมืองไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า หรือว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะเดือนนี้ แต่เชื่อว่าผู้แทนเนี่ยจะต้องเป็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านในอนาคต เกิดขึ้นกับลูกกับหลานของท่านในอนาคตค่ะ
ครับ
อยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น
อืม แล้วการเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ได้อีกสี่เดือนแล้วก็จะมีการเลือกตั้งใหม่มันมีผลอะไรไหมกับชีวิตเรา
ก็มีพ้นถ้ารัฐบาล ดีเศรษฐกิจเราก็ดีขึ้น เราก็ค้าขายได้สะดวก
เรามองแล้วเราคาดหวังอะไรบ้าง
ค่ะ
กับ กับ สสที่เราเลือกเข้าไป
คาดว่าว่าเขาจะช่วยเหลือประชาชนได้
นะ
โทรศัพท์
เรารู้จักกับผู้สมัครทั้งสองเบอร์นี้มากน้อยแค่ไหนครับเขาเขาลงพื้นที่ยังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้คุ้นเคยเลย
หรอ
เบอร์หนึ่งก็เพิ่งจะรู้จัก เบอร์สองก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาเป็นคน
หรอครับ
จังหวัดกาญ
อืม
นะ
แล้ววันที่สิบเก้าอ่ะ จะไปใช้สิทธิ์มา
ไปใช้สิทธิ์จ้ะ
ในบ้านหมู่บ้านนี้มีเยอะเนาะ
หมู่บ้านเยอะ มีหมู่บ้านเยอะค่ะ
อ่า
อย่างนี้เขาเรียกหมู่สี่ค่ะ
อ๋อหมู่สี่
ค่ะ
อ่าแล้วอยากจะฝากผู้ที่ได้เข้าไปเป็นสสแล้วอ่ะให้ดูแล
ให้ดูแลประชาชนให้ดี เท่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
อ่า ขนาดนี้ก็อยู่อยู่สบายว่างั้นเถอะ
อ่าก็ ก็อยากจะให้ดีกว่านี้
อยากจะดีกว่านี้
ค่ะ
พื้นเพที่นี่เลยห้วยกระเจ้า
ค่ะก็เป็น ลูกสะใภ้
เออ
ของของของที่นี่ค่ะ
มองการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรครับ
<laughs> ก็มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ก็ถ้าได้เลือกตั้งแล้วก็น่าจะเป็นการพัฒนาครั้งใหม่ที่ดีอะค่ะค่ะ
แล้วมันมีผลกระทบต่อชีวิต ของเรามากน้อยแค่ไหน
<laughs> อ๋อไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย ค่ะ
เราคาดหวังอะไรมักอยากได้อะไรเมื่อได้เขาไป ใครไปเป็นสสแล้วอ่ะ
อ๋อใครไปเป็นนะคะก็ ก็คาดหวังเหมือนกันค่ะอยากให้พัฒนาชุมชนเราค่ะ หมู่บ้านของเราให้ดีให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
รู้จักไหมกับผู้สมัครทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเราเคยรู้จัก
<laughs> ก็รู้จักค่ะรู้จัก
เรารู้จัก
แม่ก็บอกค่ะแม่บอกพ่อบอกค่ะ
เราเป็นคนแถวในพื้นที่ป่ะ
<laughs> ค่ะ
อืม
ในพื้นที่เราใกล้ๆเนี่ยค่ะ <laughs> หมู่บ้านของเรา
สุดท้ายอยากจะฝากยังไงอ่ะสุดท้ายอยากจะฝากเขายังไงเมื่อเมื่อเขาได้เป็นสส
ก็อยากจะฝากถ้าได้เป็นนะคะขอให้พัฒนาหมู่บ้านของเราให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ รับฟังความคิดเห็นของประชาชนค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย มีขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยครับ
ผมก็ว่ามันก็ มันก็ดีมันจะได้รู้ว่า อนาคตวันข้างหน้าอะไรมันก็จะเกิดขึ้น ได้ได้ ได้เลือกตั้งมาสามสี่เดือนนะก็เหมือนว่าถ้าได้ไปแล้วถ้าคุณทำหน้าที่กันมันก็ดี นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามสี่เดือนมันก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากหรอก
อืม
แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลก็คนที่ที่ลงก็ อย่างว่าแล้วนะ <laughs> เพราะคนมีตังค์ทั้งนั้นแหละที่ลงเนี่ยนะ
ถ้าเรา
ถ้าคุณได้หน้าที่กันแล้วก็ทำให้มันดีเพราะชาวบ้านก็ศรัทธาพวกคุณนั่นแหละ
เราคาด อืม คาดหวังแล้วก็อยาก อยากจะเสนอความคิดเห็นอะไร ไปกับรัฐบาลหรือกับสสที่จะลงขึ้น
ก็ก็ที่ผมบอกกับฝากสามเรื่องนั่นแหละที่ว่าเรื่องหนึ่งคนตาบอดสอง เรื่องสิทธิ์หาแมวกับหมารักษาฟรี
อืม
ตั้งรัฐตั้งไอ้ไอ้โรงพยาบาลช่วยเหลือพวก คนที่เขาเลี้ยงสัตว์อ่ะ
อืม
แล้วก็คนตาบอดอ่ะรัฐบาลเป็นคุณก็ตั้งงบช่วยเหลือเขาไปเลย
อืม
แล้ววันข้างหน้าคุณได้เป็นไปแล้วเนี่ยคนตาบอดก็ต้องคิดถึงถึงคิดถึงพวกคุณนั่นแหละ
อืม
ไม่ได้คิดถึงผมนะคิดถึงพวกคุณนั่นแหละ คุณเป็นคนทำมาเรื่องโครงการตัวนี้มา แล้วมันก็จะได้ดีกับพวกคุณทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าถามพวกชาวบ้านก็ต้องดีใจที่ว่าหนึ่งถ้ามีคนมาช่วยหมาแมวนะก็คนตาบอดเนี่ยโอ้โหบุญกุศลอย่างมากเลยแหละ
อืม
แล้วก็ฝากเรื่องรถของกู้ภัยอ่ะบางที่เขาไม่มีรถสภาพที่ดีหรอกให้รัฐบาลฝากรัฐบาลหน่อยเถอะ
อืม
คนจะเจ็บจะตายหรือค่ำคืนอ่ะกู้ภัยต้องไปถึงก้อนเท่านั้นเลย ถ้าเขาตายกันคุณก็ต้องไปนั่งเฝ้าถ้าหมอไม่มาร้อยเวรไม่มามันทำอะไรไม่ได้แล้วเคลื่อนย้ายไม่ได้ครับ ฝากรัฐบาลที่ใครก็ได้ที่เป็นรัฐบาลที่เขามีความสามารถที่ช่วยเหลือมนุษย์ได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ ฝากด้วยครับ
อืมโอ้กู้ภัยนี่ทำหน้าที่ช่วยประชาชนช่วย
โอ้โหทุกทำทุกอย่าง
ช่วย ช่วยช่วยสัตว์ช่วยอะไร
ทุกอย่างแหละครับบางที
เออ
รถชนหน้าบ้านเขาอ่ะเขาไม่มีใครเป็นเราก็ต้องไปช่วยเก็บหมาคนนั้นออกมาซะ
อืม
บางทีพิการเราไปรักษาโอ้โหไปรักษานครปฐมเสียไปเจ็ดแปดพันผมว่ามันแพงยิ่งกว่าคนอีก
เออ
ถ้าว่าเป็นไปได้ถ้า
ครับ
รัฐบาลตั้งโรงพยาบาลช่วยเหลือสัตว์แล้ว เป็นบุญคุณมหาศาลเลยครับ
อืมอืม
ฝากด้วยนะพี่นะฝากด้วยฝากให้กับชาวบ้านที่คนเขาเลี้ยงสัตว์เยอะๆพวกผมไม่ได้เลี้ยงหรอกก็เห็นมันโดนชนเราก็
ครับครับ อืม นี่คือ
เราก็
คือเสียงสะท้อนจากที่เราไปทำมาด้วยนะเออ
อดรนทนไม่ได้ ใช่ครับ ทุกที่แหละครับ ฝากนะฝากฝากพี่ด้วยว่าเออช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือพวกสัตว์พวกหมาแมวแล้วคนตาบอดอ่ะ
ครับ
ผมเห็นเขาก็ประชาสัมพันธ์กันทุกวันทุกวันอ่ะแต่รัฐบาลทำไมเรื่องตรงนี้เขามองข้ามไปชิบเนาะ
อืม
แล้วก็เรื่องรถกู้ภัยล่ะผมฝากตัวนี้แหละเพราะเน้นตัวนี้เพราะบางที่เขาอยากจะช่วยคน
อืม
รถเขาก็มีคันเดียวสองคันอ่ะฝนตกวิ่งไม่ได้ครับ
อืมนี่
ถามทำไมวิ่งไม่ได้ไม่มีแอร์ครับวิ่งไม่ได้ <laughs> นะ
เออโอเค
ก็ขอให้ คนที่ได้เป็นก็ขอทำหน้าที่ของท่านให้ดีนะ
ครับครับครับ
ฝากช่วยเหลือมนุษย์ด้วยที่ว่าเขารักสัตว์ รักทุกสิ่งทุกอย่างของ ของในหลวงนะหมาเมื่ออะไรเนี่ยเรา
อืม
อยากจะฝากเรื่องตอนนี้
ครับครับ
เพราะไม่มีใครขอโทษนะครับหมาแมวมันเรียกไม่ได้ครับ
อืม
เรียกสิทธิ์ไม่ได้
อืม
ผมเห็นแล้วโอ้โหเห็นแล้ววันวัน เวลาโดนชนขาหักอะไรมั่งเราไปรักษาไปบางคนเขาก็ไม่ต่างรักษาต้องปล่อยทิ้งนะ
อืม อืม
นี่แหละฝากด้วยครับ
ครับครับโอเค
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญจน์ ไหลวาริน